สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องซุคนเนาะจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับน้ำฝนอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามารีวิวเครื่องหยอดข้าวเนาะจ้า ที่ว่าเคยลงคลิปหยอดข้าวไปให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะจ้า ก็กราบสวัสดีไปทางแฟนเพจเฟซบุ๊กนำเนาะจ้า มื้อนี้มารีวิวเครื่องหยอดข้าวพี่น้อง เพราะว่ามีเอฟซีทักเข้ามาเนาะจ้ะ หลายท่านเนาะ ว่าให้รีวิวให้เบิ่งแหน่ ก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งจ้า ว่าหม่องนี้เฮาก็ใช้ไอ้นั่นรถไถเก่าเนาะจ้ะ เฮาก็มาเชื่อมต่อกัน หม่องคอลากรถไถเดินตามเฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่กี้ก็ใช้รถไถเดินตามละจ้ะ แต่ว่าเฮาก็มาประดิษฐ์ใส่กับรถไถน้อยเฮาเนาะจ้ะ มันก็สำบายขึ้นแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เบิ่งพี่น้อง น้ำฝนสิเปิดหม่องใส่ข้าวให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ละจ้ะ หม่องใส่ข้าวของเฮาก็สิมีอยู่สองหม่องเนาะจ้ะ สองอัน มันก็สิเป็นเฟียงจั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮาวางลงมันก็แล่นไปนำ เม็ดข้าวก็สิตกลงเนาะจ้ะ นี่อีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ ที่เฮาหม่องใส่ข้าวเนาะ เฮาก็สามารถหยอดข้าวเหนียวก็ได้จ้ะ หยอดข้าวเจ้าก็ได้ แล้วแต่เฮาสิหยอดเนาะจ้ะ หม่องไฮ่นาหม่องใดเฮาสิใส่ข้าวเจ้า เฮาก็เอาข้าวเจ้าเทลงนี่เนาะจ้ะ เครื่องหม่องนี้เฮาก็ใส่ สามารถประดิษฐ์ใส่เครื่องฉีดปุ๋ยก็ได้จ้ะ ฉีดยาฆ่าหญ้าก็ได้ ว่างวดนี้น้ำฝนเอามาใส่เครื่องหยอดข้าวเนาะจ้ะ เดี๋ยวงวดหน้ามีโอกาสสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ เฮาก็ประดิษฐ์ใส่ มันก็บ่เปลืองข้าวเฮาปานใดดอกจ้ะ มันก็ตกไร่ละสอบคือเก่าล่ะจ้ะ เฮาเอาคอลากสองอันเนาะจ้ะ มาเชื่อมต่อกันจ้ะ คอลากเฮาก็ซื้อนำร้านของห้างแหน่ หรือว่าเฮามีอันเก่าของเฮาที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วจั่งซี้เนาะจ้ะ เฮาก็เอามาเชื่อมต่อกันได้เนาะจ้ะ มาประดิษฐ์ใส่กัน เฮาก็เฮ็ดเหล็กยึดเนาะจ้ะ เพื่อบ่ให้มันดิ้นพอปานใดเนาะจ้ะ ก็ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ก็ช่วงนี้ก็หายไปแหน่จักหน่อย เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้า ต่อจากนี้ก็สิลงน้องเบิ่งเรื่อยๆ ล่ะจ้า นี่ก็สิประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้น้ำฝนขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า